ไทย
อย่ารักแต่น้องแนทวันนี้
เจ็ด one two
โอ้ย โอ้ย
เจ็ด one two
สวัสดีค่ะลุงยัง
สวัสดีค่ะทุกคนเร็ว
แม่พูด
สวัสดีค่ะลุงยัง
สวัสดีค่ะทุกคนเร็ว
พูดสิครับ
สวัสดีค่ะเออ
เจ็ด one 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เจ็ด
ฮ่าฮ่า
1 2
แม่มัน
ฮ่า
3 4 5 6
ตื่นยัง
ฮะ
แม่มันตื่นหรือยัง
7 8 9 0 เจ็ด
ยัง
one two two ลองก่อนนะเจ็ด
อ้าว
one two
อ้าว
เจ็ด one two 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ้าว แนทมาแล้ว
1 2 3 4 5
เท้าลูกนี่มันหลุด บ่อยดีจังเลยนะ
ทดสอบ
อะไรวะเนี่ย
โอ้
เออ วิ่งดิวิ่งดิ
ทหารนาเติ้ลเหรอลูก
วิ่งดิวิ่ง
ไหนปล่อยเช็คนะ
วิ่งแล้ววิ่ง
เออ
วิ่งดิวิ่งได้ยัง
เจ็ด one two
เนี่ยมันแกล้งแม่ทุกวันเลยลูก
ทดสอบ
วิ่งได้ยัง
เจ็ด one two ทดสอบ3 4 5 6 7 8 9 ทดสอบ
ลองกอยฟังหน่อยลองกอยฟังหน่อย ลองกอยฟังหน่อย
ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 0 เจ็ด one two
เออ คุยกับ เติ้ล
ทำไมอ่ะจริงเหรอ
ทดสอบ
เออ
1 2 3 4
รอ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
5 6 7 8
เออ
จัดการเลยมันแกล้งแม่ทุกวัน
9 ทดสอบ3 4 5 6 7
เอ้ยเอ้ย
ทดสอบทดสอบ 3 4 5 6 7
เออ
มาแม่
8 9 0 เจ็ด
อันนี้ไหม
one two
เอาไหมนี่ เอาไหม
เจ็ด one two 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 two
ไม่กินตับหรอก น้องร้อง
โดนมันจะโดนแกล้งแม่ทุกวัน
เจ็ด one two
มันจะเติ้ลจะโดน
ยังไงกินเนี่ย กินแบบตัวแม่ตัวมัมเนี่ย
มองหน้ามันเลย
กินแบบตัวแม่ตัวมัมเนี่ย
โตขึ้นเอาคืน
แต่ตาโตโตนะ ตาโตมากนะ
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาออกทำไมล่ะพูดมิ่นนะเนี่ย เดี๋ยวออกดิ พูดกำลังกินอยู่
จริงเหรอโอ้ยขอบคุณค่ะ
เจ็ด one two two two
คุณพี่ปุ๊กด้วย
ทดสอบ ทดสอบ3 4ทดสอบ3 4 5 6 7 8 9เจ็ด one
ไอแพลว คุยกับ พ่อเหรอจ๊ะยี่หวา
one two เดี๋ยวเต้นนะครับ เต้นนะครับ
เดี๋ยวจะรอโพนะ
ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 เจ็ด
เดี๋ยวมันแกล้งโพนะ
one two two two
แพลวพูดงี้เดี๋ยวแกล้งโพนะ
ทดสอบเจ็ด one two two เจ็ด one two ทดสอบ3
อะไร ลูก
4 5ทดสอบ
อะไร
ในบูธถามมันยืดตรงไหน ไปวิ่งเอาลงเจ็ด
จะเดินเล่นหรืออะไร
one two
พี่
พลอยโพ
ทดสอบ 3
โอ
น้ำใส่
4
ขอบคุณค่ะ
ไม่ออกจากคุกกับพลอยโพ
มิก
อะไรนะ
พลอยโพไม่ออกจากคุกเลยน้ำใส่
แบบมิกกวาดหายอ่ะดูว่ามันตรงไหนทดสอบทำไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8 9ไทย
เอาใส่ถุงเท้าก่อน อย่ารักแต่น้องแนทวันนี้
เจ็ด one two
โอ้ย โอ้ย
เจ็ด one two
สวัสดีค่ะลุงยัง
สวัสดีค่ะทุกคนเร็ว
แม่พูด
สวัสดีค่ะลุงยัง
สวัสดีค่ะทุกคนเร็ว
พูดสิครับ
สวัสดีค่ะเออ
เจ็ด one 1 2 3 4 5 6 7 8 9เจ็ด
ฮ่าฮ่า
1 2
แม่มันตื่น
ฮ่า
3 4 5 6
ยัง
ฮะ
แม่มันตื่นหรือยัง
7 8 9 0 เจ็ด
ยัง
one two two
อ้าว
ลองก่อนนะเจ็ด one two
อ้าว
เจ็ด one two ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9
อ้าว แนทมาแล้ว
1 2 3 4 5
เท้าลูกนี่มันหลุด บ่อยดีจังเลยนะ
1 2
อะไรวะเนี่ย
โอ้